วันนี้ก็มาอยู่กับผมบอลยืนหนึ่ง วิเคราะห์บอลแนวทางบอลบอลเน้นวันนี้ @zcid จัดให้ทุกวัน
เชลซี หลังจากแพ้ 3 นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก จากการพบวูฟระหว่างเมษายนปี 2023 ถึงกุมภาพันธ์ปี 2024 สิงห์บลูส์ก็เอาชนะได้ทั้ง 2 นัดที่พบกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ด้วยผลต่าง 9-3 เอนโซ มาเรสกากุนซือชาวอิตาลีต้องเสีย โรมิโอ ลาเวีย ที่ได้รับบาดเจ็บครั้งใหม่ที่ต้นขาระหว่างเกมกับคาราบัก และเขาจะพลาดเกมนี้อย่างแน่นอนสำหรับโคพาเมอร์ ลีวายโควิล ดาริโอ เอซูโก และเบอร์นัวบาดิอาชิล ยังคงชวดเหมือนเดิมจากอาการบาดเจ็บ แต่เปโดเรโตน่าจะฟื้นตัวทันเวลาเพื่อเผชิญหน้ากับทีมเก่า วูฟส์หมาป่าเอาชนะได้เพียงเกมเดียวจาก 11 นัดในพรีเมียร์ลีกที่ไปเยือนเชลซี เสมอ 3 แพ้ 7 โดยเกมนั้นก็คือนัดชนะ 4-2 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 วิกเตอร์ เพเรรากุนซือชาวโปรตุเกสถูกปลดออกไปแล้ว โดยเกมนี้เจมี่ คอลลินส์จะรับหน้าที่คุมทัพขัดตาทัพ เอ็มมานูเอล อักบาดูติดโทษแบนจากใบแดงในนัดล่าสุด ขณะที่แม็กโดฮอตตี้ ลีออน ชิโวเม่ และโรดิโก โกเมส ยังคงบาดเจ็บเหมือนเดิม 11 ตัวจริงตามคาด เชลซี โรเบิร์ต ซานเชส มีริส เจมส์ เวสเล่ โฟฟาน่า เทรโว ชาโลบา มาร์กูกูเรยา มาโล กุสโต มอยเซส ไกเซโด เปโดเนโต เอนโซ เฟอร์นันเดส อเลฮันโดร กานาโช ชูเอาเปโด วูฟส์ มีแซม จอห์นสตัน ซันติอาโก บูเอโน ลาดิสลาฟ เครชี โตตี้ โกเมส แจ็คสัน ชาชูอา อังเด ตริงดาร์ด จูเอาโกเมส ฮูโก บูเอโน จอห์น อาริอาส จองริสเนอร์ เบลกาด และจอเกน สตันลาเซน กรรมการแอนดรูว์ คิทเช่น วูฟส์อาจเป็นบอลเปลี่ยนโค้ช แต่ดูแล้วเกมนี้ก็ยังน่าจะหาจุดเปลี่ยนยาก เนื่องจากเชลซีนั้นแข็งแกร่ง และมีเกมในบ้านที่ค่อนข้างดี มองว่านัดนี้เจ้าถิ่นจะเดินหน้าเอาชนะแบบยิงขาดไหว ผลที่คาด เชลซีชนะวูฟ 3 ประตูต่อ 0